ครับวันนี้จะมารายงานบัตรคนจนนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ น่าจะลงทะเบียน ภายในปีนี้หรือต้นปีนะครับ ว่าจะได้ใครจะได้ใครจะไม่ได้นะครับ มีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ ก็ ต้องทำเอกสารนะครับแล้วไปส่งธนาคารนะครับมากรอกนะครับ ว่ามีอะไรก็สอบถามมาที่ผมได้นะครับ หรือว่าจะ ไปติดต่อลูกหลานนะครับที่ มีความรู้ครับ ศึกษามานะครับ ก็จะเพิ่มให้เป็น 15 ล้านคนนะครับ จากปกติ จากคราวที่แล้วนะครับ 13.6 ล้านคนนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับมีนโยบายในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำสำหรับคนจนกับคนรวยครับในส่วนของผู้มีรายได้น้อยนะครับ มีมติเห็นชอบให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แบบสมาร์ทการ์ดนะครับแทนบัตรประชาชนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน ในการใช้จ่ายนะครับชงครม.เปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับ ก็อาจจะภายในสิ้นปีนี้ครับหรือเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนคนไทยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ผมจะ รายงานอีกรอบนึงนะครับ ก็กดไลค์กดชื่นชอบกด Subscribe นะครับกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะ มาอัปเดตอีกเร็วๆนี้ครับ